ต่อไปเชิญ คุณจิราพรนะครับตามด้วยนางสาว ภาดาวรกานนท์นะครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพร สินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 5 พรรคเพื่อไทย ดิฉันขอปรึกษาหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ 2 ประเด็นหลักค่ะ ประเด็นแรกหลังจากที่ดิฉันได้เคยหารือปัญหาของถนนทางหลวงหมายเลข 2043 ต่อสภาค่ะ ปัจจุบันได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงเกือบตลอดเส้นทางแล้วค่ะ แต่ว่ายังเหลือช่วงจากสี่แยกบ้านนวลชัยศรีจนถึง วิไลการอาชีพอำเภอพนมไพรค่ะที่เคยอยู่ในแผนรับงบประมาณแต่ว่าสุดท้ายถูกตัดงบออกไปค่ะจึงเป็นช่วงเดียวที่ไหลทางยังแคบมากแล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุดิฉันจึงขอให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมค่ะได้พิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อปรับปรุงขยายไหลทางให้แล้วเสร็จต่อเนื่องตลอดเส้นทางเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถจะสัญจรได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ประเด็นที่2ค่ะดิฉันขอติดตามความคืบหน้าการขอให้มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร2จุดด้วยกันค่ะดิฉันได้เคยหารือต่อสภาไปแล้วนะคะก็คือจุดที่1เป็นจุดบนบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 202 แยกบ้านหัวนาอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดดิฉันได้รับการร้องเรียนจากชุมชนค่ะว่ามีการก่อสร้างจุดกลับรถและสัญญาณไฟกระพริบแทนสัญญาณไฟจราจรซึ่งจุดกลับรถมีระยะทางที่ค่อนข้างไกลค่ะสร้างความกังวลใจให้กับผู้ปกครองคณะครูนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เกรงว่าจะเกิดอันตรายบนท้องถนนกับบุตรหลานแล้วก็ประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวจึงขอให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมค่ะได้ลงพื้นที่เพื่อดูสภาพปัญหาโดยด่วนนะคะและขอให้พิจารณาทบทวนความเหมาะสมในการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรใหม่อีกครั้งค่ะจุดที่2ค่ะเป็นถนนทางหลวงหมายเลข 2043 บริเวณหน้าโรงเรียนอำเภอเมืองอาจสามารถนะคะอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันติดตั้งไฟกระพริบยังไม่ได้มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรให้เหตุผลว่าจำนวนอุบัติเหตุยังไม่ถึงเกณฑ์ค่ะซึ่งฉันคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องทบทวนหลักเกณฑ์นี้ใหม่นะคะการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรต้องเพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ใช่เพื่อว่าให้คนตายตามจำนวนขั้นต่ำถึงจะติดตั้งได้ขอให้กระทรวงคมนาคมได้ทบทวนแล้วก็พิจารณาติดตั้งสัญญาณไฟจราจรแทนสัญญาณไฟกระพริบในบริเวณดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยของประชาชนขอบคุณค่ะ